ภาพบรรยากาศความสวยงามของการเปิดวง และก็บูชาครูนะครับผมของพวกเราแจ๊สมินแบนด์พร้อมทีมงานรำสาวสวยทั้งสามคณะสามเวทีนะครับผมหลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมไหว้ครูมีสามเพลงวันนี้เป็นการไหว้ครูนะครับผมของทีมงานสัปเหร่ออีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมก็ไหว้ครูด้วยกันนะครับผมก็ค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นค่ำคืนงานจากไปนะครับผมของคุณยายสมนะครับนิ่มคำนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับผมผู้ติดต่อประสานงานนะครับผมสำหรับท่านผู้ใหญ่แบงค์นะครับผมหรือผู้ใหญ่พรชัยมีเจริญนะครับผมที่ติดต่อประสานงานนะครับผมให้เราเข้ามาร่วมสมโภชในงานนะครับผมแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับผมที่ชวนด้วยนะครับผมที่เรียกใช้หาหาใช้เราตลอดนะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับผมบรรดาเป็นนักรำนะครับผมหลายท่านหลายทีมงานกันเลยนะครับผมที่แวะเวียนมาร่วมสนุกกันในค่ำคืนนี้และก็ร่วมสมโภชในงานกันด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้นะครับผมมีกฎเช่นเคยนะครับผมบนเวทีตรงนี้นะครับผมมีกฎอยู่สองข้อนะครับผมข้อแรกก็คือห้ามนำเครื่องดื่มที่มีสุรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ยาสูบต่างๆนะครับผมขึ้นมาดื่มหรือขึ้นมาสูบบนเวทีนะครับผมอยากดื่มดื่มด้านล่างกันซะก่อนอยากสูบสูบด้านล่างกันซะก่อนนะครับก็ขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับผมเพราะว่าเป็นการรบกวนเพื่อนร่วมฟอร์นะครับผมและก็ให้ทะเลาะวิวาทกันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วดื่มด้านล่างสูบด้านล่างกันซะก่อน นะครับผมและข้อที่สองแล้วกันนะครับผมขึ้นมาไร่รำกับน้องๆนะครับผมด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับผมไม่ทะลึ่งไม่ลวนลามน้องๆนะครับผมก็ขอความร่วมมือทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะครับอ่ะรอบแรกๆแล้วกันนะครับผมเป็นรอบปฐมฤกษ์นะครับผมกับพวกเราแจ๊สมินแบนด์นะครับผมตั้งต้นในจังหวะรำวงในผลงานเพลงสวยกว่าเมื่อวานอยากสนุกกันเชิญทุกคนทุกท่านทุกทีมงานครับ เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานว่าอ้วนแล้ววันนี้ น้ำตำแหน่งกันมองมือละทองแล้วมาหุ้มห่ออย่างนี้นะต้องมีแฟนหล่อพี่เอละตามมือละตมอบุญไม่พอนะนั่งร้องไห้โอ้ยชอ เดียวน้ำสาวคนเดียวแล้วมันก็เดียวขาดใจสวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เยอะ ใช่ ดูไม่ยิ้มในตาแล้วก็หามาเหมือนกันเหลือพอไปได้เห็นให้ยอมเดินตามตกตกลองเมื่อตะมองของในลูกค้าโอ้ยชอ ยอมลองหน้าหน้าทองหลวงพ่อใจมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เจ้า งามต้องยังกันมาเมืองทองแล้วมาหุ้มห่ออย่างนี้ต้องมีแฟนหล่อพี่เอละทางเมื่อละตมอบุญไม่พอนะนั่งร้องไห้โอ้ยชอ เดียวรักษาคนเดียวแล้วมันก็เดียวขาดไปสวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เออดูผิดหูผิดตาฝ่าเมื่อวาน แล้วมองอวบขึ้น อ่าไปกันต่อหน่อย
เออเออเออ ลาก่อนแฟนเดิม เมื่อค่ำคืนฝืนใจใกล้ที่นอน พี่อาวรณ์คิดถึงสาวเจ้าเสมอพี่คนน้อยต้องการพรากตัวเธอ คิดเสมอว่าเธอคือแฟนเดิมเออเออเออ เลิกพี่แล้วหรือยัง แสนเสียดายดวงแดที่หมายดม เลยไม่สมถูกเขาเอ็นเส้นความหวัง รักเลวแหลกแปลกใจจาง ไม่มีว่างรักลมไม่สน เออ ลาก่อนแฟนเออ อ่ะมาสโลว์กันต่อเลยครับสายันขายใจ เชิญแล้วกันนะครับผมทุกราชาลุงครับเย้
สายันขายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีตะกางแดงเดียวเอาไป พอทุกข์ใจชายให้อย่างเลลัง ในสายันขายใจที่บอกช้ำคนละใจดำทำอกหักให้รักพัง ขอใจของเราเศร้าจัง ได้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้ากำไรหัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี ในสายันขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือข้างกายจะดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจแลกเอาไปสิหัวใจดวงนี้สายันอนุโมทนา เชื่อ และสายันขายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีตะทางแดงเดียวเอาไป พอทุกข์ใจชายให้อย่างเลลัง ในสายันขายใจที่บอกช้ำคนละใจรับทำอกหักให้รักพัง ขอใจของเราเศร้าจัง ได้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้ากำไรหัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี และสายันขายใจใครจะซื้อโปรดเชื่อถือค้ากายจะดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจแลกเอาไปเสียหัวใจดวงนี้สายันอนุโมทนา อ่าแล้วไปกันต่อกับน้องลงสาวเอ้าหมดละส้มตำเอา
สามชาติกันต่อเลย จากช่วงนี้ครับ ฉันธนาที่รัก อยู่กับคุณโอเล่แซนมินครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ยกไว้ใส่มาเลย
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุมนอนคิดถึงไหมหน้า นั่งเขียนจดหมายและรีบทิ้งไปสาวโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ตาม หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจและไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่คนเพียงรับบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานคิดใจ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังมาอ่านนั่นหลังและโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเข้าไปจะเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณผมส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงงานทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชาบอกความศรัทธารักจนวายป่า จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังมาอ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเข้าไปจะเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณและผมส่งรูปคุณไม่ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงงานทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชาบอกความศรัทธา รักจนวายป่า จะฝากหัวใจหัวใจรักคุณนานนาน รักสาวนางรำสาวน่ารักอยู่เพชรบุรี
แล้วเหรอ
เคยได้ยินเ
สามวงเอาซะหน่อย สารกันต่อเลยครับ ยกไว้สาวไว้ครับ วันงามพี่ตามขอจองน้องเจ้า รักงามพี่คอยปกป้องป้องให้เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่นั้นมันมีกลิ่นเชิญตากลมจะคมมาดังคมมี สบตามันดังภาพเป็นฟังเลือนแก้มแดงมันดังน้องแผ่น้องเพื่อน บ้านเรือว่าเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่มาส่งน้องถึงเรือและกลัวจะโดดไหลหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หา คนเคียงคงจะควงน้องก่อนที่จอดไม่ควรจอดจัดพัดมา หนักเบาช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย โอ้ นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่มาส่งน้องถึงเรือนกลัวจะโดดไหลหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หา คนเคียงคงจะควงน้องก่อนที่จอดไม่ควรจอดจัดพัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับนะครับผมให้ลงไปพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่าเติมแรงเติมพลังกันสั ก่อนนะครับผมก็ต้องสวัสดีนะครับผมกับสมาชิกใหม่กันด้วยนะครับผมที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับผมสามารถหาเก้าอี้นั่งก่อนได้เลยนะครับผมค่ำคืนนี้ไม่มีการเก็บบัตรเก็บตั๋วที่ยังได้นะครับผมเต้นฟรีรำฟรีตลอดงานเลยนะครับผมเรื่องเก้าอี้ไม่ทราบนะครับน่าจะฟรีเหมือนกันนะครับผมก็ไปหามานั่งกันก่อนได้นะครับผมนั่งชมความสวยงามกันไปซะก่อนนะครับผมถูกอกถูกใจรอบไหนถูกอกถูกใจจังหวะไหนค่อยลุกขึ้นมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับผมค่ำคืนนี้ฟรีตลอดงานนะครับผมแต่ขอ อย่างเดียวนะครับผมคือห้ามนำเครื่องดื่มที่มีสุรานะครับผมขึ้นมาดื่มบนเวทีนะครับผมหรือว่าบุหรี่ต่างๆนะครับมาสูบบนเวทีนะครับผมเพราะเป็นการรบกวนเพื่อนร่วมฟลอร์นะครับผมด้วยกลิ่นต่างๆด้วยการกระทบกระทั่งนะครับผมก่อให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันได้นะครับผมเพราะว่าค่ำคืนนี้ฟรีตลอดงานอยู่แล้วห้ามทะเลาะวิวาทกันนะครับผมก็ต้องขอความร่วมมือทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้มีบรรดาแม่ค้าแม่ขายนะครับผมจากบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับผมนำของอร่อยๆนะครับผมมาจำหน่ายจ่ายแจกกันในราคาที่ถูกด้วยนะฮะและที่สำคัญ กระซิบว่าอร่อยอร่อยกับพี่น้อยพี่น้องจ๋านะฮะก็เดินทางเข้าไปร่วมอุดหนุนกันได้นะครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้มี สวนสนุกด้วยนะครับผมเป็นสไลเดอร์นะครับผมพาลูกพาหลานไปทิ้งไว้ได้นะครับผมหมดรอบค่อยลงไปรับได้นะครับผมด้านขวามือตรงนี้ก็มีด้วยนะฮะตั้งแต่ร้านไก่ย่างเจ๊ปูมาเลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านปลาหมึกร้านลูกชิ้นทอดนะฮะร้าน อะไรเนี่ยมองไม่เห็น ร้านน้ำตรงนี้นะมากมายกันเลยนะครับผมก็เดินไปเลือกซื้อกันได้นะครับผมขออนุญาตพูดขั้นนะฮะให้มือกองไปทำธุระกันก่อนนะครับผมแต่อย่าหาว่าพูดมากนะครับ <laughs> อย่าลืมแล้วกันนะครับผมอยากเต้นเพลงอะไรนะครับผมจังหวะอะไรก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะครับผมไม่เกินความสามารถพวกเราจะรีบจัดให้ทันทีนะครับผมเพลงไหนเราเล่นไม่ได้เราจะจัดเพลงคล้ายๆเล่นให้แล้วกันนะครับผมจะได้ขึ้นมาร่วมสนุกร่วม enjoy กับพวกเราแจ๊สมินแบนด์พร้อมทีมงานรำสาวสวยทั้งสามคณะสามเวทีในค่ำคืนนี้นี่ด้านซ้ายมือสุดๆเลยตรงนี้นะครับทีมงานของน้องโบนภาพรนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับผมสีขาวตรงนี้เป็นทีมงานของจันแก้วเมืองเพชรนะครับผมแล้วก็ขวามือสุดนะครับผมเป็นทีมงานของขวัญใจตาลกงนะครับผมนำทีมโดยเจ๊แบงค์นะฮะตาลกงด้วยเอาไม่ใช่นะ <laughs> นะครับเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับผมให้มือกองได้ไปทำธุระนะครับผมน่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมยังคงอยู่ในรอบของย้อนยุคนะครับรอบนี้ตั้งต้นในจังหวะรำเซิร์งในผลงานเพลงรำเต้ยอยากสนุกกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
เรียนเชิญนะจ๊ะรอบนี้ครับ เอาสนุกด้วยกันเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย